มาดูกรณีของ
ครับ
AOT
อือหือ
ล่าสุดคุณกิรติกิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ AOT ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสารด้านทิศตะวันออก ที่เรียกกันว่า East Expansion
ครับ
วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ โดยระบุว่าปัจจุบันนั้นมีการออกแบบรายละเอียดแล้วเสร็จ โดยจะมีการเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการ AOT ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ก่อนจะมีการรายงานให้คณะรัฐมนตรี หรือว่าครม.รับทราบต่อไป ทางนี้คาดว่าจะเปิดประกวดราคาได้ในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้คือ Big Project ที่หนึ่ง
ครับ
นะฮะที่จะเปิดประมูล
อือหือ
ตั้งเป้าว่ายังไงภายในปีนี้ต้องประมูลกันให้ได้
อ่า
นะอันนี้ East Expansion หนึ่งหมื่น ล้านโครงการที่หนึ่ง ต่อไปโครงการที่สอง
ครับก็เป็นโครงการให้บริการลานจอดและอุปกรณ์ภาคพื้นการให้บริการผู้โดยสารภาคพื้นและกิจการอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของผู้ประกอบการรายที่สามอันนี้วงเงินนะครับ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบ ล้านบาทด้วยกันอันนี้ก็เอาง่ายๆคือเป็นงานภาคพื้นนะฮะของสุวรรณภูมิซึ่งก็แน่นอนนะฮะเรื่องนี้เนี่ยรอมานานแล้วเหมือนกันนะ
ครับ
สำหรับงานภาคพื้นรายที่สามเพราะเดิมเนี่ยเขามีอยู่สองรายก็คือกรณีของการบินไทยและก็กลุ่มของบางกอกแอร์เวย์อันนี้ก็จะเป็นรายที่สามที่จะเปิดประมูล สองหมื่นเก้าพันสามร้อย กว่าล้านบาทนะครับ
ในส่วนของคลังสินค้านี่ ตั้งเป้านะฮะว่าภายในเดือนกันยายนนี้
ครับ
ก็น่าจะสามารถเปิดประมูลได้รวมถึง งานให้บริการลานจอดและอุปกรณ์ภาคพื้นด้วย
ครับ
ก็ตรงนี้เองอาจจะช้ากว่าที่มีการคาดการไว้นะครับเนื่องจากครั้งแรกเนี่ยคาดการณ์ว่าจะประกาศเชิญชวนได้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้แต่เนื่องจากการจัดทำร่างเงื่อนไขประกวดราคาหรือว่า
ครับ
ที โอ อาร์
อืม
ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์
ครับ
เอาละก็ดีเลย์ ไปสักหน่อย
อืม
นะแต่ก็ดูแล้วภายในปีนี้เนี่ย
ครับ
สามโครงการ
ครับ
นะฮะทั้งโครงการส่วนต่อขยาย East Expansion
อืม
โครงการลานจอดอุปกรณ์ภาคพื้นรวมถึงโครงการคาโก้นะฮะก็น่าจะได้ประมูลกันภายในปีนี้ด้วยแต่ทีนี้มันมีเรื่องใหญ่
ครับ อืม
เรื่องใหญ่ที่คงต้องเฝ้าเกาะติดกันนะฮะก็เป็นประเด็นที่เรียกว่าถูกถกเถียงกันมายาวนานหลายปี
อืม ครับ
จะหรืออาจจะต้องใช้คำว่าหลายทศวรรษ
ครับ
ก็ได้นะฮะ
อืม
สำหรับความคืบหน้าการทบทวนแผนแม่บทท่าอากาศยานสุวรรณภูมิฉบับใหม่ นะฉบับระหว่างปี หกแปด ถึงปี เจ็ดแปด ซึ่ง AOT นั้นได้มีการว่าจ้างที่ปรึกษาเพื่อทำการศึกษารายละเอียดแล้ว โดยการทบทวนแผนแม่บทใหม่นี้เนี่ยคาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
อืม
เบื้องต้นนะครับจากการทบทวนแผนแม่บทตรงนี้จะทำให้เกิดสองโครงการ วงเงินรวม หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท โดยทาง AOT ก็ตั้งเป้าที่จะเร่งลงทุนก่อนนะครับ ประกอบด้วย หนึ่ง คืออาคารผู้โดยสารด้านทิศใต้หรือว่า South Terminal
ครับ
วงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ซึ่ง South Terminal นั้นจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ที่ แปดสิบ ล้านคนต่อปี
ครับ
หรือคิดเป็นสัดส่วนนะฮะ เกือบ หนึ่ง เท่าตัวของอาคารผู้โดยสาร หลังปัจจุบัน
ครับ
ซึ่ง Main Terminal ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
อือฮึ
Capacity เขาได้แค่ สี่สิบห้า ล้านคนต่อปีนะ
อ่าสี่สิบห้า
กับอีกหนึ่งโครงการก็คือในส่วนของโครงการทางวิ่งก็คือรันเวย์ที่ สี่
ครับ
วงเงิน สองหมื่น ล้านบาท ความยาว สี่พัน เมตร กว้าง หกสิบ เมตร จะตั้งอยู่ด้านตะวันออกขนานกับรันเวย์ที่ สอง จะสามารถรองรับจำนวนเที่ยวบินได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เที่ยวบินต่อชั่วโมง และมีความสามารถในการรองรับจำนวนเที่ยวบินสูงสุดของทางวิ่ง
อือฮึ
ที่หนึ่งร้อยสามสิบหก เที่ยวบินต่อชั่วโมง
อืมอันนี้ก็เรียกว่าสองโปรเจกต์นี้มีทั้ง landside และก็ airside นะ
อืม
อ่า landside นี่อย่างที่คุณวาพูดถึงฮะอาคารผู้โดยสารด้านทิศใต้เนี่ยแสนสองหมื่นกว่าล้านบาท อันนี้สำหรับตัวของ landside นะ
ครับ
airside เนี่ยสองหมื่นล้านบาทคือทางวิ่งหรือรันเวย์ที่สี่นั่นเองนะครับ
อันนี้ที่จะมาจากการทบทวนแผนแม่บทนะ
ครับอือหือ
ก็มีทั้ง Air Side และ Land Side เดี๋ยวว่ากันว่ามันมีความสลักสำคัญกันอย่างไร
ครับ
กับในส่วนของ สาม โครงการที่พูดถึงไปในตอนแรกว่าภายในปีนี้เนี่ยจะเปิดประมูลได้อย่างแน่นอนนะฮะก็จะมีในส่วนของ
อืม
East Expansion
ครับ
นะที่จะเป็นตัวของ Land Side
อืม
เอ่อก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าละ
อ่าฮะใช่
ขัดตาทับไปก่อน
ครับ
คือต้องบอกว่าการดำเนินการนะฮะหรือการลงทุนของ AOT เนี่ยมันต้องสอดคล้องไปกับแผนแม่บท
อือหือ
ซึ่งแผนแม่บทฉบับที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันแม้มันอาจจะมีการแก้ไขปรับปรุงอะไรกันมาบ้างนะ
ฮะ
แต่สาระสำคัญของแผนแม่บทฉบับนี้เนี่ยซึ่งอายุอานามมันผมว่าร่วม สี่สิบ ปีละ
อืมครับ
คือย้อนกลับไปวันนั้นเนี่ยเราก็วาดฝันจะให้ สุวรรณภูมิ
ครับ
เป็นเหมือนสนามบินนาริตะเหมือนสนามบินฮาเนดะเหมือนสนามบินอินชอน
อืม ครับ
นะฮะที่จะใช้เป็น transit hub
อืม
นะฮะก็คือมีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ
ครับ
มาทำการเปลี่ยนเที่ยวบิน
อ่า
มาต่อเครื่องกันที่สุวรรณภูมิ
ครับ
ฉะนั้นไอการต่อเครื่องเนี่ยนะฮะมันก็จะมีบริบทของมันซึ่งแตกต่าง
อือหือ
กับการที่หากว่า ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของกรุงเทพมหานคร
ครับ
มันเป็นจุดหมายปลายทางของการเดินทาง
อืมอืมอืม
คือเป็น destination
อ่าฮะ
บริบทมันต่างกันนะ
อ่าใช่
กับการเป็น transit กับการเป็น destination ตรงนี้ต้องแยกแยะให้ถูกต้อง
อ่าฮะครับ
นะฮะเพราะการเป็น transit hub เนี่ย
อือหือ
นะฮะ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดนั่นคือพื้นที่ air side
อ่าอ่า airside นะ airside
เพราะทำไมฮะคนที่มาต่อเครื่อง
ครับ ครับ
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับส่วนของงานตมส่วนของงานศุลกากร
อืมอืมอืมครับ
นะฮะไม่ต้องออกมาบริเวณ โถงอาคารผู้โดยสารขาเข้า
ครับ อือหือครับ
นะฮะหรือมาใช้บริการโถงอาคารผู้โดยสารขาออก
อ่า
ทุกอย่างเนี่ยเขา มีกระบวนการ
อ่าฮะ
มีพิธีการอยู่ด้านใน
อ่าอ่า
ที่เราเรียกว่าพื้นที่ Air Side
อ่า airside
อันนี้สำหรับ Transit Hub
อ่าครับ
ในทางกลับกันกรณีเป็น Destination
อือหือ
นะฮะ Destination เนี่ยต้องใช้พื้นที่ Land Side
อือหือ
มากกว่า Air Side เอาจริงๆ มันควรจะ balance กันนั่นแหละ
อ่าฮะอ่า
เพียงแต่ว่าถ้าวาง positioning ของประเทศว่าเราจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะมันก็ต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มากกว่ากัน
อือหือ ใช่
ฉะนั้นถ้าจะเป็น destination land side มันต้องมากกว่า
อืมอืมครับ
นะฮะเพราะคนที่เดินทางมา
ครับ
ในเมื่อมันเป็นจุดหมายปลายทางเขาก็ต้องผ่านพิธีการ
อือหือ อ่า
นะฮะทั้งตรวจคนเข้าเมือง
ครับ ใช่
ทั้งศุลกากร
ครับ
นะฮะรับกระเป๋าออกมายังโถงผู้โดยสารขาเข้า
อืม อืมอืมอืมครับ
นะฮะแล้วก็ออกไปบริเวณด้านนอกของสนามบิน จะไปใช้ shuttle bus จะไปขึ้น
อือหือ
แท็กซี่มีคนมารับ
อ่า
หรือจะใช้
อ่า
Airport Rail Link ว่ากันไป
อ่าอ่า
ในทาง ขาออกนะฮะก็ต้องมาใช้โถงผู้โดยสารขาออกทำการเช็คอิน
ครับ อือหือ
เช่นกันผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมือง
ครับ
อันนี้ก็เป็นขาออกนะ
อ่า
ใช่ไหมฮะเข้าไปสู่ security checkpoint
ครับ
อ่าต่างๆ ซึ่งบริบทมันต่างกันตรงนี้ แต่ในเมื่อ
อือหือ
แผนแม่บทเรา
ครับ
วางมาว่าเราจะเป็นเหมือนอินชอน เหมือนฮาเนดะ เหมือนนาริตะ
อืม
เหมือนคันไซ
อ่า
แต่ในข้อเท็จจริงแล้ว
ครับ
กรุงเทพมหานคร
อือหือ
บริบทของเขาคือ
เออ นั่นนะฮะก็คือเป็นเมืองที่รับนักท่องเที่ยวไง
เป็นจุดหมายปลายทาง
จุดหมายปลายทางนะฮะ
อ่านี้มันก็เลยจะย้อนแย้งกับตัวแผนแม่บทที่ถูกวางออกมา
ครับ อ่าใช่นะครับ
นะมันจึงเป็นประเด็นปัญหาที่เราเรียกกันว่า
อือหือ
bottleneck
อืมอืม
problem
ครับ
มันเป็นปัญหาคอขวด
อ่าใช่
คือ air side ทุกวันนี้มันล้นทะลัก
โอ้โห อ่ามันเหลือเหลือเกินพออะพอชะเหลือเกินอ่ะ
คือของเดิมเนี่ย
อือหือ
สร้างออกมา
อือหือ
air side ก็มีมากกว่า land side อยู่แล้ว
อ่าใช่
แล้วพอเรามีการขยายเพิ่ม
ครับ
ทั้งในแง่ของรันเวย์ทั้งในแง่ของอาคารเทียบจอดเครื่องบิน
อ่า <laughs> เออใช่ใช่
ก็คือ Satellite One ที่เพิ่งเปิดใช้มาได้ไม่นาน
อ่าใช่
ตรงนี้ capacity ของ air side มันขยาย
อืมใช่
ถูกไหมฮะและในขณะที่
ครับ
capacity ของ land side เนี่ย
อืม
มันยังกระจุกอยู่เท่าเดิม
อืม
มันเลยมีปัญหาคอขวดเกิดขึ้น
ครับ
นะฮะ กระบวนการเช็คอิน กระบวนการตรวจคนเข้าเมือง กระบวนการเอ่อ security checkpoint กระบวนการรับกระเป๋านู่นนี่นั่น
ครับ
นะมันจึงดูล่าช้าตลอดจน
อืม ครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกเช่น ห้องน้ำห้องท่า
ครับ
นะฮะ
อือหือ
lounge
อืม
พื้นที่อเนกประสงค์
ครับ
นะฮะหรืออาจจะมีพื้นที่ในการให้บริการผู้โดยสารกลุ่มพิเศษ
ครับ
นะฮะยกตัวอย่างเช่น กลุ่มคนพิการ
อืม
สตรีมีครรภ์
อ่าใช่
คือต่างๆเหล่านี้มันทำได้แบบจำกัดจำเขียนเนื่องจากว่าพื้นที่มันไม่พอ
อืมอืมอืมใช่ใช่มันไม่พอนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้มันก็ส่งผลต่อคุณภาพในการให้บริการ ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
อ่า
ภายใต้การบริหารจัดการของทาง AOT
ครับ
นะฮะอันนี้เพื่อให้ท่านผู้ชม อันนี้ปูพื้นให้ท่านผู้ชมได้เห็นก่อนว่าต้นต่อของปัญหามันคืออะไร
อ่าอ่าใช่
ฉะนั้นการปรับแผนแม่บทตรงนี้ตัว Master Plan จึงมีความสลักสำคัญ
อือหือ ครับ
อย่างยิ่งยวด
อืม
นะฮะทางนี้เพื่อให้มันสอดคล้องกับบริบท
อืม ครับ
ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในการเป็น destination
อืม
ดูตัวเลขมันไม่เคยหลอกใครอยู่ละ
<laughs> ได้ใช่ตัวเลขที่ผ่านมาโหล้นทะลักนะ
คือคนเดินทางเข้ามา
ครับ
ที่สุวรรณภูมิเนี่ยเป็นปลายทางสุดท้ายมากกว่ามา
ฮะ
transit
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
transit นี่โอ้จิ๊บจิ๊บผิวผิว
โอ้ อ่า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 ใช่ก็เรียกว่ามาจุดหมายปลายทางมากกว่าจอดและจร
อืม
นั่นเองนะครับนะ
อ่ะโอเคอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังแต่ก็ดูแล้วเนี่ย
ครับ อืม
อย่างที่บอก
ครับ
ทิศทางลมก็ดี
ครับ
นะดูจากสภาพหน้าดินก็ดี
ครับ
ดูจากสภาพอากาศ
อืม
ก็ดี
อืม
นะ
ครับ
เอ่อองค์ประกอบแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันก็บ่งชี้ว่าอะไรต่อมีอะไรมันกำลังจะสดใส
อืม
มากยิ่งขึ้นฉะนั้นการทบทวนแผนแม่บทตรงนี้เนี่ยซึ่งมันครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
โอ้โห <laughs> คุย
มันมีความพยายามมาหลายครั้งแล้ว
อ่าใช่โอ้ครั้งที่แล้วอืม
โอ้โหแต่ก็ต้องบอกว่าไปสกัดขากัน
โอ้โห
โอนละหมานโอนละเวงไปหมด
เออครั้งแล้วนี่ถึงขั้นออกแบบเลยนะออกแบบเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ก็จบไปก็ปิดไป
อืม
<laughs> ก็ล้มไปนะครับ
นะอ้าวโอเค
ครับ อืม
ตามนั้นเดี๋ยวดูผมว่าไอ้ตัวที่น่าจับตามองนะ
อ่าฮะ
คือปีนี้ก่อนที่จะเปิดประมูล
อ่าปีนี้ใช่ใช่
เอ่อซึ่งไฮไลท์เลยน่าจะอยู่ที่เรื่องของ Land Operator ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่
การให้บริการภาคพื้น
ใช่ใช่ตรงเนี้ย
Ground Service
กาวสวิตเนี่ยผมว่าน่าสนใจเพราะว่าตอนนี้มันล้นอยู่คุณมาฮะ
อืม
มันไม่เพียงพอไงสองเจ้าที่ที่มีอยู่เนี่ยรับไม่ไหวอยู่ตอนนี้
สองเจ้าที่ว่านี้เจ้าแรกคือ ที จี
อ่าทีจีการบินไทยใช่
เจ้าที่สองคือ บี เอ
อ่าใช่บางกอกแอร์เวย์ในกลุ่มนั้น
คือทั้ง ที จี และ บี เอ เขาก็ต้อง service ในกลุ่มเขาก่อน
ถูกใช่ครับ
แล้วเขาก็มีให้บริการนะฮะคือ service สายการบินต่างชาติด้วย
อ่าใช่
นะฮะก็แบ่งๆกันไปแต่มันล้นไง
ครับ อ่า มันล้นใช่ใช่
มัน over capacity ไง
ครับ
นะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีอีกหนึ่งบริษัทนั่นคือ ออตกา เอ
อ่ะ
โอ ที จี เอ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่าง AOT กับเอกชนกลุ่ม Sky ไอ ซี ที
อืม
ที่ผนวกรวมกับ Triple I Logistics
ครับ
นะก็เข้ามาเฉิดฉายอยู่ได้หลายปีแล้วล่ะคือปัจจุบันนี้ออสการ์ยังไม่มีสัมปทาน
อืม อืม
จาก AOT โดยตรง
อ่าใช่ใช่
แต่ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่มันล้นทะลักล้นมือ ที จี กับ บี เอ
อ่า
ออสการ์นี่ต้องบอกว่าเขาเข้ามาเฉิดฉายอยู่นานแล้วนะเพราะ AOT เออขออภัย
อืมอืมอืม
ที จี ก็ดี
ครับ
นะเอ่อก็ยังต้องมาใช้บริการ outsource
อ่าอ่าใช่
ของทางออสการ์
อ่าอ่าใช่
ดังนั้นออสการ์นี่มีประสบการณ์อยู่แล้วเพียงแต่ขณะนี้เนี่ยรอการเปิดประมูล
ครับ
งาน Ground Service รายที่ สาม อย่างเป็นทางการ
อ่าใช่
นะ
ครับ
อย่างเป็นทางการนะ
อืมอย่างเป็นทางการ
ออสการ์เองก็ถูกคาดหมายว่าเป็นตัวเต็งนะครับสำหรับการประมูลในรอบนี้ก็เดี๋ยวรอความชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่
อือฮึ ครับ อ่า